สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเปรียบเทียบเวลานะคะ เราจะเติมคำว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆ ที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 104 แบบฝึกหัด 5.5 ข้อ 1 เปรียบเทียบเวลาโดยเติมมากกว่า หรือน้อยกว่า หรือเท่ากับ ข้อ 1 376 นาที 6 ชั่วโมง 14 นาที เราจะทำการเปรียบเทียบโดยเติมคำว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ โดยการเปลี่ยนหน่วยให้เท่ากันก่อนนะคะ เราจะเปลี่ยนชั่วโมงให้เป็นนาที 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาที แล้วถ้า 6 ชั่วโมงล่ะคะ 6 ชั่วโมงก็จะต้องมากกว่า 60 นาทีใช่ไหมคะ เพิ่มขึ้นเท่าๆกันหลายๆครั้งต้องทำวิธีอะไรคะ วิธีคูณก็จะได้ว่า 6 ชั่วโมงเท่ากับ 6 คูณ 60 เราต้องนำ 6 ไปคูณ 60 นะคะ ก็จะรู้ว่า 6 ชั่วโมงเท่ากับกี่นาทีทำการคูณเลขค่ะ นำ 6 คูณ 0 ได้ 0 6 คูณ 6 เป็น 36 6 ชั่วโมงเท่ากับ 360 นาที 6 ชั่วโมงเท่ากับ 360 นาที ดังนั้น 6 ชั่วโมง 14 นาที เราก็จะต้องนำ 360 บวกด้วยเท่าไหร่คะ บวกด้วย 14 6 ชั่วโมง 14 นาที เท่ากับ 360 บวก 14 นะคะ 6 ชั่วโมงเท่ากับ 360 นาที แล้วยังมีอีก 14 นาทีนำมาบวกกันค่ะ ทำการบวกหลักหน่วย 0 บวก 4 ได้ 4 6 บวก 1 เป็น 7 3 ไม่มีตัวบวกยกลงมานะคะ ก็จะได้ 374 นาที 6 ชั่วโมง 14 นาที เท่ากับ 374 นาที 6 ชั่วโมง 14 นาที เท่ากับ 374 นาที 376 นาทีเป็นยังไงคะ มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 374 นาที 376 นาที มากกว่า 374 นาทีใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่า 376 นาที มากกว่า 6 ชั่วโมง 14 นาที ข้อ 2 60 วัน 8 สัปดาห์ 5 วัน เราจะเปรียบเทียบว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ เราจะเปลี่ยนสัปดาห์ให้เป็นวัน 1 สัปดาห์เท่ากับ 7 วัน แล้ว 8 สัปดาห์ล่ะคะ เพิ่มขึ้นเท่าๆกันหลายๆครั้งก็ต้องทำวิธีคูณ 8 สัปดาห์ เราก็จะต้องนำ8ไปคูณ 7 นะคะ 8 สัปดาห์เท่ากับ8คูณ7 8คูณ7เท่ากับเท่าไหร่คะ8คูณ7เท่ากับ56เราก็จะได้ว่า8สัปดาห์เท่ากับ56วัน ดังนั้น8สัปดาห์เท่ากับ56วันแล้วยังมีอีก5วันใช่ไหมคะ8สัปดาห์5วันเราก็จะต้องนำ56บวก5ทำการบวกหลักหน่วย6บวก5 6ไว้ในใจ5กลางออกมานับรวมกัน6แล้ว7 8 9 10 11ใส่1ทด1ทำการบวกหลัก10 5ไม่มีตัวบวก5ทด1เป็น6 8สัปดาห์5วันเท่ากับ61วัน8สัปดาห์5วันเท่ากับ61วัน60วันมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ61วันคะ60วันน้อยกว่า61วันข้อ2ก็จะได้ว่า60วันน้อยกว่า8สัปดาห์5วันข้อ3 7นาที34วินาที464วินาทีเราจะทำการเปรียบเทียบว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะจะเปลี่ยนนาทีให้เป็นวินาที 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาที แล้วมีอยู่กี่นาทีคะ 7 นาที เพิ่มขึ้นเท่าๆกันหลายๆครั้งก็ต้องทำวิธีคูณนำ7ไปคูณ 60 ทำการคูณเลขนำ7คูณ 0 ได้ 0 นำ7คูณ 6 เป็น 42 7 นาทีเท่ากับ 420 วินาที 7 นาทีเท่ากับ 420 วินาที แล้วยังมีอีก 34 วินาที ก็ต้องนำมารวมกันก็คือนำมาบวกกันนะคะ 7 นาที 34 วินาที เท่ากับเราก็จะต้องนำ 420 บวกด้วย 34 ทำการบวกหลักหน่วย 0 บวก 4 ได้ 4 2 บวก 3 เป็น 5 4 ไม่มีตัวบวกนะคะ ก็จะได้ 454 วินาที 7 นาที 34 วินาทีเท่ากับ 454 วินาที 454 วินาที มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 464 วินาทีคะ 454 น้อยกว่า 464 วินาที ข้อ 3 ก็จะได้ว่า 7 นาที 34 วินาที น้อยกว่า 464 วินาที ข้อ 4 120 ชั่วโมง 4 วัน 18 ชั่วโมง เราจะทำการเปรียบเทียบนะคะ เราจะเปลี่ยนวันให้เป็นชั่วโมง 1 วันเท่ากับ 24 ชั่วโมง แล้วถ้า 4 วันล่ะคะ เพิ่มขึ้นเท่าๆกันหลายๆ ครั้งต้องทำวิธีคูณก็จะได้ว่า 4 วันเท่ากับ 4 คูณ 24 ชั่วโมง ทำการคูณเลขค่ะ นำ 4 คูณ 4 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 นำ 4 คูณ 2 เป็น 8 ทดอีก 1 เป็น 9 4 วันเท่ากับ 96 ชั่วโมง 4 วันเท่ากับ 96 ชั่วโมง ดังนั้น 4 วัน 18 ชั่วโมง เราก็จะต้องนำ 96 บวก 18 ทำการบวกหลักหน่วย 6 บวก 8 8 ไว้ในใจ 6 กางออกมา นับรวมกัน 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 ใส่ 4 ทด 1 9 ทด 1 เป็น 10 10 บวก 1 เป็น 11 4 วัน 18 ชั่วโมง เท่ากับ 114 ชั่วโมง 4 วัน 18 ชั่วโมง เท่ากับ 114 ชั่วโมง 120 ชั่วโมง มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 114 ชั่วโมงคะ 120 ชั่วโมง มากกว่า 114 ชั่วโมง ข้อ 4 ก็จะได้ว่า 120 ชั่วโมง มากกว่า 4 วัน 18 ชั่วโมง ข้อ 5 3 ปี 3 เดือน 40 เดือน เราจะเปรียบเทียบว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับนะคะ จะเปลี่ยนปีให้เป็นเดือน 1 ปีเท่ากับ 12 เดือน แล้วถ้า 3 ปีล่ะคะ จะเท่ากับกี่เดือน 1 ปีเท่ากับ 12 เดือน 3 ปีเพิ่มขึ้นเท่าๆกันหลายๆ ครั้งต้องทำวิธีคูณ 3 ปีก็จะเท่ากับ 3 คูณ 12 นะคะ 12 คูณ 3 เป็น 36 3 ปีเท่ากับ 36 เดือน 3 ปีเท่ากับ 36 เดือน แล้วยังมีอีก 3 เดือนนะคะ ก็จะได้ว่า 3 ปี 3 เดือน เท่ากับ 36 บวก 3 3 ปีเท่ากับ 36 เดือน ก็ต้องมาบวกอีก 3 เดือนที่เหลืออยู่นะคะ 36 บวก 3 ได้เท่าไหร่คะ 36 แล้ว 37 38 39 ได้ 9 ได้ 3 ได้ 39 นะคะ 3 ปี 3 เดือนเท่ากับ 39 เดือน 3 ปี 3 เดือนเท่ากับ 39 เดือน 39 เดือนมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 40 เดือนคะ 39 เดือน น้อยกว่า 40 เดือน ข้อ 5 ก็จะได้ว่า 3 ปี 3 เดือน น้อยกว่า 40 เดือน ข้อ 6 110 สัปดาห์ 2 ปี 4 สัปดาห์ เราจะทำการเปรียบเทียบเวลานะคะ โดยเติมคำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ เราจะเปลี่ยนปีให้เป็นสัปดาห์ 1 ปีเท่ากับ 52 สัปดาห์ แล้ว 2 ปีล่ะคะจะเท่ากับกี่สัปดาห์ เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ต้องทำวิธีคูณ 2 ปีเราก็จะนำ2คูณ 52 นะคะ ทำการคูณเลขค่ะ 2 คูณ 2 เป็น 4 2 คูณ 5 เป็น 10 2 ปีเท่ากับ 104 สัปดาห์ 2 ปีเท่ากับ 104 สัปดาห์ ดังนั้น 2 ปี 4 สัปดาห์ เราก็ต้องนำ 104 บวก 4 ค่ะ 104 แล้ว 105 106 107 108 2 ปี 4 สัปดาห์เท่ากับ 108 สัปดาห์ 2 ปี 4 สัปดาห์เท่ากับ 108 สัปดาห์ 110 สัปดาห์ มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 108 สัปดาห์คะ 110 สัปดาห์ มากกว่า 108 สัปดาห์ ข้อ 6 ก็จะได้ว่า 110 สัปดาห์ มากกว่า 2 ปี 4 สัปดาห์ ข้อ 2 แสดงวิธีคิด ข้อ 1 บอยและเอกกระโดดเชือกคนละ 150 ครั้ง บอยใช้เวลา 2 นาที 35 วินาที เอกใช้เวลา 150 วินาที ใครใช้เวลากระโดดเชือกน้อยกว่า เราจะแสดงวิธีคิดและหาคำตอบนะคะ ที่จะให้ดูเป็นเพียงตัวอย่างวิธีการคิดสามารถใช้วิธีการคิดที่แตกต่างจากนี้ได้นะคะ บรรทัดแรกเราจะเขียนตามที่โจทย์บอกมานะคะว่า บอยใช้เวลา เท่าไหร่คะ 2 นาที 35 วินาที เราจะเปลี่ยนนาทีให้เป็นวินาทีนะคะ 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาที ดังนั้น 2 นาทีเราก็จะต้องนำ2ไปคูณ 60 นะคะ ทำการคูณเลขค่ะ 2 คูณ 0 ได้ 0 2 คูณ 6 เป็น 12 2 นาทีเท่ากับ 120 วินาที บอยใช้เวลา 2 นาที 35 วินาทีใช่ไหมคะ แล้ว 2 นาทีเท่ากับ 120 วินาที เราก็จะได้ว่าบอยใช้เวลา 2 นาที 35 วินาที เราก็จะต้องนำอะไรคะ 120 มา บวกด้วย 35 ทำการบวกหลักหน่วย 0 บวก 5 ได้ 5 ทำการบวกหลัก 10 2 บวก 3 ได้ 5 ทำการบวกหลักร้อย 1 ไม่มีตัวบวกยกมาค่ะ ก็จะได้ 155 วินาที บอยใช้เวลา 2 นาที 35 วินาที คิดเป็น 155 วินาที เอกใช้เวลาเท่าไหร่คะ เอกใช้เวลา 150 วินาที บอยใช้เวลา 155 วินาที เอกใช้เวลา 150 วินาที โจทย์ถามว่า ใครใช้เวลากระโดดเชือกน้อยกว่า 155 กับ 150 อันไหนน้อยกว่าคะ 150 ดังนั้นใครใช้เวลาน้อยกว่าคะ เอก บรรทัดต่อไปก็เขียนว่า ดังนั้น เอกใช้เวลากระโดดเชือกน้อยกว่าบอย
Another time.
ข้อ 1 ตอบ เอกใช้เวลากระโดดเชือกน้อยกว่าบอย อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ